สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม 2565 นะคะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่กรุณาให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะมาเริ่มต้นการอ่านพื้นดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่10 ใบนะคะในการวางพื้นดวงค่ะท่านได้ไพ่5เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ9ไม้เท้าใบที่3ราชาถ้วย ใบที่4นะคะ5ดาบค่ะ ใบที่5ค่ะราชาเหรียญค่ะ ใบที่6ค่ะ3ไม้เท้า ใบที่7ค่ะ ไพ่พระสังฆราชนะคะใบที่8 9เหรียญใบที่10ไพ่เดทค่ะ ว้าวใบที่โทษทีนะคะใบที่9ไพ่เดทใบที่10 10ดาบค่ะโอเคก็ต้องแปลจากหน้าไพ่ที่ขึ้นแบบนี้ล่ะค่ะนะน่าจะค่อนข้างบอก เด็ดขาด <laughs> จบแบบ เขาเรียกว่าตัดบัวไม่เหลือใย โอเคชาวพิจิกนะคะ ก็เป็นดวงภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะถ้าใครไม่ตรงก็ถือว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่อาจารย์อ่านก็ขออภัยด้วยนะก็ถือว่า เป็นการอ่านเรื่องราวทั่วๆไปหรือฟังสนุกไปก็ได้นะคะโอเคสำหรับคนที่ตรงก็สามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตของท่านก็แล้วกันนะคะ ค่ะจากหน้าไพ่นะคะเราก็จะเห็นแหละหมายเลข5ขึ้น3ใบ5เหรียญ5ดาบแล้วก็5พระสังฆราชเลยนะคะ3ใบนี้บ่งบอกถึงพลังงานของอะไรนะคะไพ่5เหรียญกับไพ่5ดาบเนี่ยสื่อถึงความรู้สึกแบบมันทรมานใจเจ็บปวดกับสิ่งที่เป็นอยู่ยิ่งมีไพ่10ดาบอยู่ตำแหน่งสรุปด้วยขยายด้วยไพ่เดทด้วยนะคะเมื่อเราเจออะไรที่มันมากมายเกินที่จะรับไหวนะคะแมลงปอเห็นไหมคะดาบทิ่มอยู่บนหัวแมลงปอเลยนะคะ แล้วนางฟ้าหรือแมลงปอตัวอื่นนะคะก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยได้อย่างเงี้ยนะคะเหมือนอาจจะแปลว่าแทนที่จะช่วยอาจจะเหมือนในภาพเหมือนกับเป็นอะไรอ่ะเป็นภาระก็ได้นะคะอาจจะถือว่า ถ้าเป็นความรักเนี่ย คนรักของท่านอาจจะถือว่าท่านเป็นภาระที่จะทำให้เขาไม่อิสระอะไรประมาณนั้นถ้าให้อาจารย์แปลนะ ก็เลยมองว่าท่านมีความรู้สึกว่า ความรักที่ท่านมอบให้กับคนรักนี่มันยิ่งใหญ่พื้นฐานท่านคือราชาเหรียญกับ ไพ่สังฆราชก็คือท่านให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจท่านรักคนรักของท่านด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ให้ได้ทุกอย่างแต่แล้วเขาก็มองท่านเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าไม่มีความหมายไม่มีราคาหรืออาจจะแปลว่าท่านเป็นภาระของเขาที่เขาจะต้องมา support ช่วยเหลืออะไรก็ว่าไปหลายๆอย่าง เหมือนคนนั้นเขาไม่ต้องการที่จะเหมือนกับ ให้ท่านเดินเคียงข้างไปกับเขาแล้วอะไรอย่างนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่ทำให้ ชาวพิจิกต้องเจ็บปวดมากๆแต่แล้วคนเรานะคะเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ย เราจะเข้มแข็งเอง นะเราจะไม่ ยอมเป็นเบี้ยล่างของใครอาจารย์มองงั้นนะเรามีศักดิ์ศรีชาวพิจิกมีศักดิ์ศรีค่ะอาจารย์มองเลย นะ9ไม้กับ9เหรียญค่ะท่านจะแบบตื่นตัวตื่นรู้แจ้งรู้จัดการกับชีวิตปัญหาที่เป็นอยู่ได้ยังไงจะไม่ยอมให้ใครมาแบบ มองว่าเราเป็นภาระหรือเป็นคนที่ น่าสงสารอะไรท่านไม่ยอมให้ตัวเองเป็นคนที่น่าสงสารสำหรับใครหรอกค่ะนะคะเพราะว่าอาจารย์เห็นไพ่สรุป2ใบนี้ ท่านหยิ่งทะนงพอ เมื่อเขาเป็นอย่างนี้ท่านพร้อมที่จะสลัดพันธนาการนี้เองก็ได้นะคะท่านพร้อมที่จะจากไป นะคะท่านเหมือนกับเขาเรียกไม่ต้องมาบอกว่าจะเลิกฉันบอกของฉันเองผมบอกของผมเองเมื่อ คนเราไม่ให้ค่าไม่ให้ราคากันแล้วอยู่ด้วยกันไปทำไมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจารย์แปลประมาณนั้นนะคือชาวพิจิก ก็จะ ไปด้วยตัวของท่านเอง ไม่ต้องมารอให้ใครต้องมาบอกว่า ไม่มีความหมายอีกต่อไป นะคะท่านทนไม่ได้หรอกที่จะให้ใครมาพูดอย่างนั้นตัวท่านจะไปเองนั่นเองนะคะเดินทางสายใหม่ เดินในสิ่งที่ท่านรู้ว่าท่านควรทำไพ่สามไม้มีโอกาสในข้างหน้าตั้งเยอะเห็นไหมคะเรือที่ลอยลำอยู่ในน่านน้ำมันแปลว่าโอกาสท่านก็มี ท่านสามารถที่จะ คว้าโอกาสข้างหน้าได้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้นั่นเองในชีวิตของท่านนะชาวพิจิกอาจารย์มองว่าท่านก็น่าจะตัดสินใจถูกต้องแล้ว ท่านรู้แล้ว ไม่ให้ค่าเราเราก็ไม่ฆ่าเขาประมาณนั้นคนเราจะมา อะไรนักหนากับคนที่ไม่รู้ค่ากับสิ่งที่มีค่ามีเพชรอยู่ในมือแต่ยังไม่เห็น คุณค่านั่นเองนะคะโอเคเรามาขยายความเพิ่มค่ะ ขอดูฝั่งชาวพิจิกก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็นไพ่นะคะ4เหรียญนะคะ แล้วก็6ไม้2ถ้วยแต่2ถ้วยชุดนี้จะไม่เหมือนไรเดเวตนะคะเป็นภาพการขัดแย้งกันนะคะ เป็นภาพคน2คนทะเลาะกันมีถ้วยน้ำ ล้มอยู่ที่ข้างล่างนะคะ มีเหยือกที่ใส่น้ำแข็ง อาจจะแปลว่าดื่มอะไรเหมือนเมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าดื่มแล้วเมาเหมือนไพ่ใบนี้นะแต่อาจจะแปลว่าแค่ น้อยใจไม่เข้าใจอะไรบางอย่างกันโอเคค่ะ ลักษณะหน้าไพ่ชาวพิจิกนะอาจารย์มองใช่อดีตที่ผ่านมาท่านอาจจะเคยรักกันมากๆกับคนนี้ คอยสอดส่องดูแลความเคลื่อนไหวของกันและกันนะคะไม่ได้ห่างไกลไปไหนก็ไปด้วยกันแต่แล้วมันถึงวันที่อาจจะเจอ ภาพบาดตาบาดใจอาจจะไปเห็นเนี่ยค่ะคนคนนี้เขาไปเห็นคนรักของเขาไปกับคนอื่นนะคะจูจีกับคนอื่นนั่นแหละท่านเจอภาพแบบนั้นแหละค่ะมันเลยทำให้ท่านรับไม่ได้กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะชาวพิจิกท่านเสียใจนะเสียใจในสิ่งที่คนรักท่านได้เปลี่ยนไปแล้วเขาไม่เหมือนเดิมเขาเปลี่ยนไปนะคะ โอเคแล้ว คนคนนั้นเป็นยังไงอีกนะคะขอดูคนคนนั้น คนนั้นของชาวพิจิกนะคะเป็นไพ่ หมายเลข15เนาะดีวิลเป็นภาพคนที่เหมือนกับ เข้าไปในร้าน เครื่องดื่มหรือ ร้านผับบาร์ก็ได้นะคะ นะคะก็เข้าไปเต้นรำไปดูเขาร้องเพลงหรืออะไรไปหาความสนุกนั่นแหละคนคนนั้นก็ยังไม่รู้ ว่าตัวเขาแบบ ผิดพลาดอะไรเหมือนไม่ค่อยจะ อีนางขังขอบอาจารย์มองนะลักษณะเนี่ย นะคะยังไปหลงไหลได้ปลื้มกับสิ่งที่เขาไปเจอนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงพร้อมที่จะตัดสัมพันธ์กับท่านพร้อมที่จะ เดินหน้ากับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่อะนะคะเขาเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะแล้วยังไงอีกนะคะ ไพ่ Justice นะคะไพ่ The Magician เขารักตัวเขาเองค่ะบอกเลย เจ้าชายถือดาบนะ เขารักตัวเขาเองเขาพอใจที่จะเป็นอย่างนี้เขาไม่ชอบที่จะไปรับผิดชอบในสิ่งเก่าๆกับท่านอะไรไม่อยากไปแบกรับอะไรทั้งสิ้นแล้วนะคะในที่สุดอาจารย์มองคนนี้เขาก็ตัดจบไป กับท่านนั่นแหละค่ะตัดจบเพราะว่า เขารู้สึกว่ากับสิ่งใหม่ๆมันอาจจะให้ความตื่นเต้นความสนุกอะไรกับเขาที่เขาไม่ต้องมา เขาเรียกว่าเหนื่อยหรือลำบากหรือแม้กระทั่งคนนั้นอาจจะคอยดูแล take care เขาตลอดอย่างเงี้ยฮะ การ อาหารการกินทุกอย่างแหละคนนั้นจะเอาอกเอาใจอะไรมากมายจนทำให้ คนของท่านไปติดหนึบอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วจะยังไงต่อนะคะ ไพ่ราชินีดาบนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญอาจารย์มองในที่สุดแล้วนั่นแหละค่ะความเจ็บปวดอยู่ที่ตัวท่านแล้วท่านก็พร้อมที่ออกจากความสัมพันธ์นี้ซะเองค่ะ ท่านได้ตัดใจค่ะนะท่านเป็นภาพคนกำลังเหมือนอ่านหนังสือนะคะการวิเคราะห์การพิจารณานะคะการ คือภาพนี้อาจจะบอกวิ่งไปให้ไกลหนีไปให้ไกลก็ได้คือท่านต้องการหนีจากสิ่งที่เป็นอยู่ท่านไม่ต้องการ แม้แต่สักนาทีเดียวที่จะอยู่ตรงจุดนี้อะไรประมาณนี้ท่านเทเลยภาพคนเทน้ำ นะคะ ท่านคุ้นคิดท่านเข้าใจ สิ่งต่างๆได้โจ่งแจ้งเลยอ่ะอาจารย์มองชาวพิจิกเข้าใจจริงๆนะคะตอนนี้นะคะท่าน ออกมาจากตรงนั้นแบบอย่างเร็วเลย นะคะท่านตัดจบนั่นแหละตัวท่านก็ตัดจบนะคะไม่ต้องมาตัดจบกับฉันฉันตัดจบกับเธอก่อนยังได้เลยอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือลีลาชีวิตที่เกิดขึ้นของคนมีคู่ชาวพิจิกที่มีปัญหาอยู่นะท่านก็ได้ตัดสินใจเด็ดขาดแบบนี้นั่นเองนะคะโอเคเรามาดูคนโสดบ้าง เก้าไม้เท้าเด็กถือเหรียญ3ดาบ4ดาบ อัศวินดาบ The Tower 3เหรียญ6ดาบ ทำร้าน3ไม้โอเคค่ะสำหรับคนโสดนะคะความเจ็บปวดในอดีตมันได้จบไป สร้างแผลในใจให้ท่านพอสมควรเลยนะคะไพ่สี่ดาบเป็นคนนั่งฟุบอยู่กับโต๊ะ นะคะแต่มันก็ทำให้ท่านได้แง่คิดได้หลายๆอย่างการปลงกับชีวิตการเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาท่านคงไม่ได้แปลว่าจะเปิดใจกับใครง่ายๆนะคะแต่ท่านก็ปรับตัวท่านเองได้ดีขึ้นไพ่ธรรมรันนะคะ คนโสดชาวพิจิกนะคะคือมีคนเข้ามาก็คุยทั่วๆไปยังไม่ได้ปักใจจะรักใครนะคะแต่คนนั้นท่านจะต้องดูให้นานๆจริงๆท่านไม่เชื่อใจใครง่ายๆแล้วนั่นเองนะคะและมองภาพรวมเหมือนท่านก็ยังไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินการเน้นความก้าวหน้าความมั่นคงให้กับตัวเองอยู่นั่นแหละแต่ถามว่ามีคนเข้ามามีนะคะท่านก็คุยนะไม่ได้ปฏิเสธแต่แค่ยังไม่ได้เปิดรับอย่างเต็มที่นะคะไพ่จะบอกประมาณนี้สำหรับคนโสด ก็คุยไปศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนตามที่ไพ่ขึ้นดีที่สุดค่ะขอไพ่คำแนะนำหรือไพ่สรุปนะคะ ไพ่ความเที่ยงตรงความยุติธรรมไพ่การทดสอบทดลองนะคะ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะคะก็น่าจะบอกว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในช่วงของการทดลองอยู่ในช่วงของการศึกษาการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นจะต้องนิ่งให้มากนะต้องให้มันแบบ ชัดเจนจริงๆค่อยตัดสินใจไพ่ก็น่าจะบอกอย่างนั้นนะคะให้ค่อยเป็นค่อยไปค่ะชีวิตนะคะมันเป็นสิ่งที่จะต้องค่อยๆเรียนรู้นั่นเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะขอไพ่นางฟ้าอีก2ใบค่ะ ค่ะไพ่ก็บอกว่าในที่สุดแล้วนะคะ ชีวิตของชาวพิจิกจะเจอรักแท้เนาะ engagement calling your soulmate ค่ะ ขอให้ท่านอธิษฐานจิตก็ได้นะถึงใครสักคนที่ท่านคิดว่าเขาเป็นคู่แท้คู่ที่จะเข้ามาเติมเต็มความรักให้กับท่านนะคะ Your prayer affirmation and visualization helps bring you together นะคะนั่นแหละค่ะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะจะนำ soulmate คู่แท้ มาให้ท่านนะจะเป็นคู่ที่จะ อยู่กินการมั่นหมายแต่งงานนั่นแหละค่ะที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะไพ่บอกประมาณนั้นค่ะชาวพิจิกนะคะขอไพ่ เติมใจนะคะเติมใจเติมกำลัง เติมความสุขให้ท่านเต็มอิ่มกับความรักว่ายังไงเอ่ยไพ่เติมใจค่ะไพ่เติมใจบอกว่ายังไงนะเหมาะสมค่ะ ข้อความว่าเหมาะสมช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีคำว่าช้าหรือเร็วเกินไปค่ะ นะคะนี่คือไพ่ให้ข้อคิดกับท่านนะคะค่ะขอให้ชาวพิจิกและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาและต้องการเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ